เอเวอร์ไนน์ขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพ สร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ โอ แอล เอ็ม หรือ Online Level Marketing โดยวิสัยทัศน์ของท่านประธาน สุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัท เอเวอร์ไนน์ขึ้นมา เพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืน และสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท เอ เค Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมาตรฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิก เอเวอร์ไนน์ทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน สามถึงห้า ปี ด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อย โดยใช้หลักฐานการสมัคร หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาบัญชีธนาคาร สาม กรอกใบสมัครให้ครบถ้วน เพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ครบถ้วนแล้ว
การเริ่มต้นธุรกิจกับบริษัท เอเวอร์ไนน์ ก็ง่ายมากๆครับ แค่ท่านซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น ท่านก็จะเป็นสมาชิกในตำแหน่ง member ของบริษัท เอเวอร์ไนน์ ได้ ท่านจะสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิกครับ ท่านสามารถซื้อสินค้าไปและนำไปจำหน่ายได้กำไรขายปลีกได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการทำเป็นธุรกิจแบบยั่งยืนและมั่นคงนะครับ ตามปณิธานของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์นะครับ ท่านก็สามารถซื้อสะสมนะครับ จนถึง สามร้อย พี วี หรือซื้อเพียงครั้งเดียวก็ได้ครับ ใช้เงินลงทุนเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ท่านก็สามารถเป็นตำแหน่ง supervisor สามารถรับรายได้รายวันได้นะครับ ไม่เกิน สองพัน บาทต่อวัน หรือท่านสะสมคะแนนตัวเองเพิ่มขึ้นจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี วี หรือจะซื้อครั้งเดียวก็ได้นะครับ ท่านก็จะเป็นตำแหน่ง Manager นะครับ ท่านจะมีสิทธิ์รับรายได้รายวันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ และนะครับ ตำแหน่งสูงสุดในการเริ่มต้นธุรกิจของเรานะครับ ท่านใช้เงินลงทุนเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หรือซื้อสะสมนะครับ ก็ได้โดยไม่กำหนดระยะเวลาสะสมนะครับ ท่านก็จะอยู่ในตำแหน่ง Leader นะครับ มีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดถึงวันละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ ท่านมีสิทธิ์ได้รับโบนัสทั้งหมด ห้า ข้อของบริษัท เอเวอร์ไนน์ ครับ โบนัสข้อแรกนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของบริษัท เอเวอร์ไนน์ เลยนะครับ ในระบบ โอ แอล เอ็ม นะครับ กำไรขายปลีก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แปลกหรอกครับ ผมทำธุรกิจเครือข่ายมา ยี่สิบ ปี ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ กำไรขายปลีก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจเครือข่ายนะครับ บริษัท เอเวอร์ไนน์ ด้วยระบบ โอ แอล เอ็ม นะครับ เราสนับสนุนให้สมาชิก ทำการตลาดแบบออนไลน์ หรือส่งเสริมให้สมาชิกได้รายได้จากการขายปลีกได้จริงนะครับ ที่นี่เรายังสอนการทำรูปแบบธุรกิจออนไลน์ เช่น การเปิดเพจ ยิงแอดโฆษณาผ่าน Facebook นะครับ การทำการตลาดออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆ ที่บริษัท เอเวอร์ไนน์ นะครับ เราสอนให้ท่านฟรีครับ รายได้ด้านที่สอง รายได้จากค่าแนะนำสมาชิกครับ ที่นี่จ่าย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูว่าจ่ายยังไงครับ ท่านสมัครเข้ามาจะเป็นตำแหน่ง Supervisor Manager หรือ Leader นะครับ ในชั้นลูกนะครับ ท่านจะได้รับค่าแนะนำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดเลยนะครับ ท่านอาจจะอยู่ในตำแหน่ง Supervisor แต่ท่านไปแนะนำตำแหน่ง Leader ที่เป็นตำแหน่งสูงกว่าคุณนะครับ คุณก็ได้ ค่าแนะนำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการที่ชั้นลูกคุณซื้อสินค้านะครับ ก็ซื้อ สามพัน พี วี คุณก็ได้รับ สามพัน บาท เขาซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี คุณก็ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาซื้อ สามร้อย พี วี คุณก็ได้รับ สามร้อย บาท เห็นไหมครับ ค่าแนะนำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชั้นลูกนะครับ แต่ข้อแตกต่างอยู่ที่ตรงนี้ครับ ถ้าคุณเป็น Supervisor คุณจะได้รับค่าแนะนำเพียงชั้นลูกเพียงชั้นเดียว แต่ถ้าคุณสะสมแต้มขึ้นมาเป็นตำแหน่ง Manager คุณจะได้รับค่าแนะนำถึง สอง ชั้นนะครับ ถ้าคุณสะสมแต้มหรือซื้อเพียงครั้งเดียวจากการเริ่มต้นธุรกิจกับบริษัท เอเวอร์ไนน์ กับระบบ โอ แอล เอ็ม ในตำแหน่ง Leader นะครับ คุณจะได้รับค่าแนะนำทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ที่ ลูกหลานเหลนคุณซื้อแนะนำได้ไม่จำกัดด้วยนะครับ สุดยอดไหมครับนะครับ สุดยอดมากๆครับ แผนการตลาดของบริษัท เอเวอร์ไนน์ ครับ โบนัสข้อที่สาม เรียกว่าโบนัสบริหารทีมนะครับ ธรรมชาติของธุรกิจระบบ Binary นะครับ แผนของเราเรียกว่า Binary Wick Strong ซ้ายขวานะครับ เราแนะนำฝั่งซ้าย หนึ่ง คน เขาสมัครเป็น Leader นะครับ สามพัน พี วี เราก็ได้รับค่าแนะนำไปเลย สามพัน บาท เราแนะนำฝั่งขวา สามพัน พี วี เราก็ได้รับค่าแนะนำไปเลย สามพัน บาท โบนัสบริหารทีมอ่อนคือจับคู่แบบนี้ครับ เอา สามพัน คูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้าเกิดเป็นคู่แบบนี้เรารับทันทีในวันนั้น เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ เราจ่ายบริหารทีมอ่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธรรมชาติของธุรกิจนะครับ ในแผนการตลาดแบบ Binary ก็จะมีธรรมชาติของเขาก็คือข้างอ่อนกับข้างแข็งนะครับ สมมติว่าฝั่งซ้ายมี หนึ่งแสน พี วี เราเรียกว่าทีมอ่อน ฝั่งขวามี หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี เราเรียกว่าทีมแข็งครับนะครับ บริษัทจะจ่ายในทีมอ่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ คุณก็จะมีรายได้ทันทีเลย หกหมื่น บาท นะครับสุดยอดไหมครับแต่โบนัสข้อนี้จ่ายตามตำแหน่งครับ ท่านอยู่ในตำแหน่งใดก็ช่างนะครับท่านจะได้รับโบนัสข้อนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับได้เท่ากันหมดนะครับแต่การจ่ายนะครับถ้าท่านเป็นตำแหน่ง S หรือ Supervisor บริษัทจะจ่ายให้คุณวันละไม่เกิน สองพัน บาท ท่านอยู่ตำแหน่ง Manager บริษัทจ่ายให้ไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่น บาทท่านอยู่ตำแหน่ง Leader บริษัทจ่ายให้ไม่เกินวันละ สองหมื่น บาทครับและตำแหน่งเกียรติยศนะครับที่ เป็นการสร้างองค์กรนะครับจนถึงตำแหน่งสูงสุดเรียกว่า เค ดี นะครับ King Diamond บริษัทจะจ่ายโบนัสข้อนี้ ถึงวันละ สี่หมื่น บาท นะครับหรือเดือนละ หนึ่งล้านสองแสน บาทนะครับ นะครับข้อดีของข้อนี้นะครับ ไม่ต้องรักษายอดครับ นะครับย้ำนะครับไม่ต้องรักษายอดท่านก็ได้รับโบนัสข้อนี้แบบเต็มๆนะครับสุดยอดไหมครับไม่ต้องรักษายอดคุณยังมีโอกาสรับรายได้ถึงวันละหนึ่งล้านสองแสนบาทครับ ครับโบนัสข้อที่สี่โบนัส matching ครับเราจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ สามชั้นครับโบนัสข้อนี้คิดจากไหนครับคิดจากโบนัส บริหารทีมข้อเมื่อสักครู่นี้ครับนะครับเราสร้างลูกเรานะครับลูกเราหลานเรานะครับให้มีโบนัสข้อเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เท่าไหร่นะครับบริษัทก็จะจ่ายให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่ารางวัลปั้นดินให้เป็นดาวนั่นแหละครับนะครับแต่โบนัสข้อนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ตำแหน่ง Manager นะครับท่านจะได้ชั้นลูกนะครับหรือ จี หนึ่ง เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า Leader นะครับท่านจะได้ชั้นลูก สิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นหลานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตำแหน่งอ่า Star ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกและ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานแต่ตำแหน่ง Bronze Star ขึ้นไปจนถึง King Diamond ท่านจะได้รับโบนัส matching นะครับสามชั้นนะครับลูกหลานเหลนนะครับสามชั้นชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โบนัสข้อนี้นะครับมีการรักษายอดครับ นะครับ โบนัสข้อนี้ต้องรักษายอดนะครับการรักษายอดที่นี่ก็ง่ายครับ ไม่ได้สร้างความลำบาก ให้กับสมาชิกเลยนะครับการรักษายอด สองร้อย พี วี สามร้อย พี วี และ สี่ร้อย พี วี นั้นนะครับเราซื้อสินค้าใช้ นะครับในบ้านเราใช้ทานปกตินี่แหละครับเราก็รักษายอดได้แล้วครับสุดยอดมากๆครับอ่าเอเวอร์ไนครับ โบนัสข้อที่ห้า เรียกว่าโบนัส All Sale หกเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับ ท่านที่จะได้รับโบนัส All Sale นะครับต้องเริ่มจากตำแหน่ง Diamond ขึ้นไปนะครับก็จะมี Diamond ก็คือ มี Bronze Star ซ้ายหนึ่งคน Bronze Star ขวาหนึ่งคน นะครับแล้วมีคะแนน balance ทีมอ่อน หนึ่งแสน พี วี ท่านก็ได้รับ All Sale สองเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Double Diamond นะครับ Double Diamond นะครับท่านก็นะครับมี Diamond ซ้ายหนึ่งคน Diamond ขวาหนึ่งคนนะครับ Diamond ซ้ายหนึ่งคน Diamond ขวาหนึ่งคนมีคะแนน balance ทีม สองแสน พี วี นะครับท่านก็ได้รับ All Sale สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านเป็น King Diamond นะครับ สร้าง Double Diamond ซ้าย Double Diamond ขวานะครับ มีคะแนน balance ทีม สามแสน พี วี ท่านก็ได้รับอีก สองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าถ้าท่านเป็น King Diamond ท่านจะได้รับโบนัสข้อนี้ทั้งหมดนะครับ สามกองเนี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ จากยอดขายทั่วโลก อยากให้มองตรงนี้ครับ โบนัส All Sale ในข้อนี้แต่ที่ เอเวอร์ไนน์ ครับ มีผู้ที่พิชิตรางวัล All Sale นี้หลายท่านแล้วครับ เพราะดูคะแนนสิครับ แค่ หนึ่งแสน พี วี นะครับ ท่านเป็น Diamond แล้วท่านก็ได้รับ All Sale สูงสุด สามแสน พี วี ท่านก็ได้รับ All Sale อีกนะครับ รวม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่นี่แผนการตลาด แผนการตลาดเขียนขึ้นมาเพื่อจ่ายให้กับสมาชิกจริงๆนะครับ นี่คือแผนการตลาดในรูปแบบของ โอ แอล เอ็ม ที่ใครๆก็สามารถทำได้ครับ สุดยอดมากๆครับ จุดเด่นของแผนการตลาดของบริษัท เอเวอร์ไนน์ หนึ่ง ไม่ต้องรักษายอด คุณก็มีรายได้สูงถึง หนึ่งล้านสองแสนบาทครับ สอง ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกครับ ไม่มีค่าสมัครสมาชิกด้วยครับ ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ตำแหน่งก็สามารถสะสมขึ้นได้ แล้วก็ตำแหน่งขึ้นแล้วก็ไม่ตกด้วยนะครับ นะครับ ข้อที่ห้า จุดเด่นของเราคือได้กำไรขายปลีก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่ขายปลีกอย่างเดียวคุณก็รวยได้แล้วครับนะครับ แล้วก็ยังทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ท่านถนัดแบบออนไลน์ ท่านทำออนไลน์ไปเลยครับ ถนัดออฟไลน์ ท่านก็ทำออฟไลน์ไปได้เลยนะครับ นี่คือธุรกิจที่เติมเต็มชีวิตให้กับสมาชิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ เรายังมีรางวัลเกียรติยศนะครับ ให้กับท่านที่ประสบความสำเร็จนะครับ มากมายไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะครับ ที่กินฟรีเที่ยวฟรีนะครับ คุณจะได้สุขภาพที่ดีกับระบบ โอ แอล เอ็ม ของบริษัท เอเวอร์ไนน์ กับสินค้าที่คุณภาพสูงในราคาที่ไม่แพงใครๆก็ซื้อได้ คุณจะได้พบกับคำว่าอิสรภาพทางการเวลาและทางการเงินอย่างแท้จริงครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้กับระบบ โอ แอล เอ็ม นะครับ เพราะที่นี่สมัครฟรีครับนะครับ ติดต่อสอบถามท่านที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณนะครับ